กิ่งกาชาดหัวหินมอบทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียนค่ะ เวลา 9 นาฬิกาวันที่ 14 กันยายน 2565 ที่ห้องรับรองโรงเรียนวังไกลกังวล นายพลกิจพงษ์วรัยศิลป์นายอำเภอหัวหิน นางอุษาพงษ์วรัยศิลป์นายกกิ่งกาชาดหัวหิน พร้อมเลขานุการและคณะกรรมการกิ่งกาชาดร่วมโครงการให้การสังคมสงเคราะห์มอบทุนการศึกษาเด็กนักเรียนในเขตพื้นที่อำเภอหัวหิน ซึ่งวันนี้กิ่งกาชาดอำเภอหัวหินได้ประสานมายังโรงเรียนวังไกลกังวล เพื่อนำทุนการศึกษาและถุงยังชีพนำมอบให้เด็กนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โรงเรียนวังไกลกังวลเป็นนักเรียนที่อยู่ในพระราชานุเคราะห์ ซึ่งเป็นนักเรียนในถิ่นทุรกันดารที่ครอบครัวมีฐานะยากจน ขาดโอกาสในการศึกษาเพราะสภาพความเป็นอยู่ที่ลำบากห่างไกลความเจริญ เช่นตำบลบึงนครและห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหิน ซึ่งศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 1 ราย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 1 ราย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 1 ราย และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เข้าใหม่จำนวน 7 ราย รวมทั้งสิ้น 10 รายทุนละ 2,000 บาทพร้อมถุงยังชีพ โดยดร.ราตรีศรีไพวันผู้อำนวยการโรงเรียนวังไกลกังวล มอบหมายนายธีรพลเข่งวารองผู้อำนวยการกลุ่มบริหาร และนางสาวเกียรติศิรินพลจันทร์รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไปร่วมให้การต้อนรับ มีนายจักรชัยไม้พรองนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ที่มีผลการเรียนเฉลี่ย 4.00 สายวิทย์คณิต เป็นตัวแทนนักเรียนกล่าวขอบคุณ
เป็นตัวแทนนักเรียนทุนในพระราชานุเคราะห์โรงเรียนวังไกลกังวล ผมขอขอบคุณคณะกิ่งกาชาดที่มามอบทุนการศึกษาในวันนี้ และถุงยังชีพให้แก่ผู้ผม พวกผมสัญญาว่าจะนำทุนการศึกษาที่มอบให้ในวันนี้ ไปใช้ในประโยชน์ในชีวิตประจำวัน และการศึกษาให้ดีที่สุด และจะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ และสังคมตลอดไปครับ ขอบคุณครับ